มุมนั้นจะได้ดกหลาย ๆ ต้น
นี่มุมนี้ก็ดก
<laughs> มุมนี้ค่ะ ชื่อพัดค่ะ
ชื่อเนสครับ อยู่คลองชีพจันเข็ม จะว่ายากมันก็ยากครับ แต่ถ้าว่าง่ายผมว่ามันก็ง่ายกว่าปีที่แล้ว การจัดการอะไรดีๆมันก็ง่ายครับ
เก่งขึ้นมาชะ
เก่งขึ้นเลย
พอ <laughs> รู้ว่าต้นไหนดก
ไอ้อย่างนี้เราพ่นอะไรป้องกันบ้างถ้าเป็นอย่างนี้
พ่นดอก ใต้ใบอย่างเดียว ผสมกันทีเดียวไปเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพาไปดูในโกดังหน่อยนะว่ามียาอะไรบ้างเนาะ
ครับ นี่ครับ แบเพี้ยจักจั่นพ่นช่วงใบอ่อนเอาอยู่เลยครับเหม็นแต่ก็เหม็นดีคาเบนนี่ก็ยาลาครับ ก็ฉีด ช่วงแบบหน้าฝนบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ ตัวนี้ ช่วยเปิดตาดอกครับช่วยสร้างตาดอกครับ ฉีดกระตุ้นให้มันมีตาดอก ส่วนอันนี้ก็ อิมาไซจะเก่งหนอน ใช้สลับกับไซเปอร์ ใช้สลับกัน ตัวนี้ไซฟามินให้
มุมนั้นจะได้ดกหลาย ๆ ต้น
นี่มุมนี้ก็ดก
<laughs> มุมนี้ค่ะ ชื่อพัดค่ะ
ชื่อเนสครับ อยู่คลองชีพจันเข็ม จะว่ายากมันก็ยากครับ แต่